สวัสดีครับผมอยู่กับผมดุชพูนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแนะนำไอเทมสี่ดาว support นะไม่ใช่ support สิต้องเป็น heal สิ ที่มือใหม่ควรหาไว้ติด ไอ ดี นะครับผม เอาจริงๆก็ควรจะแนะนำนานแล้วนะ แต่ก็เพิ่งมาเห็นว่าด่านมันเปิด ก็เลยเออ เราก็มาแนะนำดีกว่า อาจจะไม่ได้แนะนำหมดทีเดียวนะครับผม เพราะว่าด่านมันเปิดที่ไปแบบเขาเรียกว่าอะไรสลับกันเปิดเนาะ ซึ่งตอนเนี้ยมันเป็นด่านของตัว สร้อยล้างสถานะก็เลยว่าเออ เราต้องแนะนำให้มือใหม่มาหาหาไว้ละ ซึ่งไอเทมที่ผมจะแนะนำนั่นก็คือไอเทมที่ drop จากบอสตัวนี้นะครับผม นี่นะครับผม Going Sanctuary นะครับผมบอสตัวนี้เลย บอสตัวนี้จะ drop สร้อยไอ heal สี่ดาวอันหนึ่งที่บอกเลยว่าเก่งมากๆ นั่นก็คือ Relic Force Keratos นะครับผม ตัวไอตัวสร้อย Relic Force Keratos เนี่ยมีความสามารถก็คือ heal unit ของเราทุกตัว สองร้อย แล้วก็ลบสถานะทุกอย่างยกเว้น stun แล้วก็เรียกว่าอะไรห้าม heal นะครับผม ซึ่งไอ้ stun กับห้าม heal เนี่ยมันเป็นค่าเฉพาะอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นไอเทมล้างสถานะอันไหนก็ล้างสองค่านี้ไม่ได้อยู่ดียกเว้นไอเทมที่จะเอามาล้างไอ้ค่าพวกนี้โดยเฉพาะเลย ซึ่งเราก็จะไม่พูดถึงละกัน ซึ่งก็ขออภัยนะผมเพิ่งมาเห็นว่าด่านมาอีกหนึ่งวันจะปิดละ ซึ่งก็แนะนำเลยนะครับผมมือใหม่ควรหาไว้มาติด ไอ ดี อย่างน้อยสองอันนะครับผม แล้วก็ limit เต็ม limit ให้เต็มทั้งสองอันด้วยนะ ต้องพูดเลยว่าจำเป็นมากนะครับผม ด่านก็ไม่ได้ยากนะครับ เป็นแค่ด่านโปรเนี่ย หกดาว ห้าดาวเอง ด่านไอ้ด่าน Awake นี่ต้องเก็บกุญแจให้ครบสามดอกก่อนถึงจะสามารถเข้าไปฟาร์มได้ ซึ่งอาจจะดูยากเกินไป ไม่ไม่ได้ยากเพราะด่านนะ ยากเพราะการเก็บกุญแจนี่แหละ โถกว่าจะ drop แต่ละดอกบ้าเอ้ยเนี่ยครับผม ด่านก็ไม่ยากมือใหม่ก็มาฟาร์มได้ หรือใครจะชวนเพื่อนมาฟาร์มก็ได้นะครับผม เข้าไปเล่นให้ดูสักรอบหนึ่ง ทางที่ดีควรหาตัว luck ไปสักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อแบบเพิ่มอัตราการ drop จาก luck buff เนาะ เป็นไอเทมที่ดีมากๆนะครับผมสำหรับไอเทมสี่ดาวชิ้นนี้สำหรับล้างสถานะเดี๋ยวผมก็จะรีวิวไอเทมให้ดูด้วยเนาะ ไปด่านมีทั้งหมดหกห้องนะครับ จัดทีมที่มีไอเทมเคลียร์มอนไปเลยไปเลยก็ได้บอสไม่ได้เก่งอะไร มีแบบถ้าเป็นตอนนี้มือใหม่หลายๆคนคงจะมีไมกี้เนาะ ก็คงจะแบบเอาไมกี้ไปเตะบอสทีเดียวบอสก็น่าจะตาย คิดว่านะ เดี๋ยวตรงนี้ผม ไอเคลียร์มอนระหว่างทางไปก่อนไอไอทางที่ดีคือการเคลียร์มอนระหว่างทางนี่แหละครับผมที่น่าจะเป็นเรื่องลำบากหน่อยเพราะว่า มอนห้องห้องค่อนข้างเยอะเนาะตั้งหกห้อง อาจจะลำบากนิดหน่อยสำหรับคนที่แบบเร่งทำเวลาอย่างนี้ แต่ถ้าใครที่ชิวๆก็ปล่อยชิวๆได้เลยครับผม สบายมากครับ นี่ครับผมบอสไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้น อ่ะผมจะไม่ใช้ท่านี้เลย นะครับผมเนี่ยแป๊บเดียว ไม่จำเป็นต้องใช้ ทู อาร์ เลยใช้แค่ท่าของตัวเดียวก็พอถ้าเป็นไมกี้ก็จะเตะตาย แล้ว บอสก็มีโอกาส drop กุญแจกับ drop ตัวของสร้อย ไอ Keratos เนาะ ก็ควรหาไว้นะครับผม แต่ก็ต้องขออภัยอีกทีที่แนะนำช้านะฮะเนี่ยผมนี่โอ้ drop สร้อยด้วยแฮะ เนี่ยผมจริงถ้าถ้าเกิดเราเอาตัว luck มามันก็จะมี luck bonus ตรงนี้ด้วย ช่วยในการ drop นะฮะแล้วก็ฟาร์มไปอย่างเงี้ยเรื่อยๆครับผม กดไอ loop ไว้ก็ได้ แล้วก็ไปทำอย่างอื่นแทนอย่างเงี้ย เออควรหาไว้นะครับผม ก็ประมาณนี้สำหรับคลิปนี้ไอ้ยังสิ ยังไม่ได้รีวิวอันตัวของสร้อยให้ดูเลยว่ามันล้างสถานะยังไง ป่านนี้ผมจะมารีวิวในด่านของ นี่แล้วกัน ไม่ใช่รีวิวในด่านแค่รีวิวไอเทมเฉยๆเล่นไหนก็ได้ทั้งนั้นแหละ เอาเป็นด่านนี้ โอเค ผมก็ได้เตรียมพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว เราก็มาดูกันดีกว่า Come on นี่นะผม อ่ะ เราจะดูนะ นี่คือสังคมหน้าตาของสร้อยที่ผมบอก Keratos นี่นะฮะ ที่ของเราติดเผาอย่างเงี้ย เราก็ลองกดไปปุ๊บนะครับผม ลักษณะทุกอย่างที่เป็นสถานะด้านลบนะ ยกเว้นเนี่ยท่าของบอสอันนี้นี่อันนี้นี่จะลบไม่ได้นะครับผม ถ้าเป็นท่าของบอสเนี่ยจะไม่ลบนะ แต่ถ้าเกิดเป็นบอกพวกสถานะด้านลบพวกเผา พวกแช่แข็ง พวกติด potion ติดอะไรอีกอะ ติดหวาดกลัวเงี้ย เออ ก็สามารถ ลบได้หมดเลยครับผมสำหรับสร้อยตัวนี้เนาะ ย้ำอีกครั้งว่ามือใหม่ควรหา ถ้าใครแบบเพิ่งสร้างมาจริงๆ เพื่อเล่นก็ไม่มีเนี่ย อย่างน้อยหามาให้ได้สักหนึ่งอันก็ได้อะของผมก็หามาแค่หามาได้แค่หนึ่งอันเอง ด้วยความที่ขี้เกียจนั่นแหละ <laughs> เนี่ยผมหามาหามาให้ได้สักหนึ่งอัน เนี่ยผมแล้วก็ enchant ให้เต็ม ก็สบายแล้วครับสำหรับการล้าง ถ้าเกิดเรา enchant ไม่เต็มเนี่ยมันจะยังไม่ heal ทุกทุก status นะมันจะค่อยๆเพิ่มไปทีนิดทีละนิดทีละนิดทีละนิด cooldown ก็อยู่ที่ประมาณถ้าเกิด limit เต็มก็ได้อยู่ที่ประมาณ สามสิบ วิครับผม ถือว่า cooldown ไวมากๆเลยสำหรับไอเทมล้างสถานะ โอเคนะครับ ใครที่ อยากสอบถามอะไรหรือว่าสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์ถามใน YouTube ได้เลยนะครับผม ตอนนี้ก็ไปก่อนละบ๊ายบาย อาจจะเป็นคลิปสั้นๆ แต่ก็อยากให้คลิปนี้มีประโยชน์กับหลายๆคนเนาะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
Don't you be afraid, everything will change. You and I, jumping off the edge. They say dreamers never die. So come and fly, come and fly, come and fly away with me.